เห็นไหมครับสะพายข้างหลังนะครับเป็นกระเป๋าคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับอีกตัวนึงเนี่ยน่าจะเป็นกีตาร์นะครับเนี่ยเห็นไหมโคตรเท่พี่บอกเลยแม่งแบบ ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมนั้นในส่วนคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาอัปเดตในส่วนกิจกรรมของฟรีแล้วก็กิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั่นเองนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาอัปเดตกิจกรรมในส่วนที่เข้ามาสดๆร้อนๆกันเลยนะครับที่เข้ามาในช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนตู้สุ่ม Lucky Royale ตรงนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับก็จะเป็นในส่วน กิจกรรมตรงนี้เลยนะครับกระเรียนขาวนั่นเองนะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมในส่วนการสุ่มเนี่ยก็จะมี9เพชร3999 199 299 399 599 แล้วก็999นั่นเองนะครับก็จะเลือก2ไอเทมออกนั่นเองนะครับที่เราไม่ต้องการนะครับแล้วก็กดยืนยันไปนะครับเห็นไหมก็จะมีให้หมุนนะครับผมก็คือ ชุดที่ rare เนี่ยก็จะเป็นชุดนี้เลยโอ้โห แพ็ค White Crane นั่นเองแล้วก็มีชุดหนึ่งก็จะเป็นในส่วนตัวนี้ เซต Scarlet Flame นั่นเองนะโอ้โหอย่างเท่ดูดิ โอ้โหมีแสงข้างหลังด้วยมีลายมังกรนะครับโอ้โหอย่างเท่ครับคลิปนี้พี่ขอสุ่มครั้งเดียวแล้วกันนะครับเพราะว่า พี่ไม่อยากได้ชุดเท่าไหร่ก็มีแบบนี้เลยที่พี่รีวิวไปนานแล้วแหละนะครับที่มีแบบ ตู้กล่องตัวนี้แบบใหม่นะครับมาเดี๋ยวพี่จะกดให้ดูเลยไปหนึ่งที่ ปั๊บไปแล้วครับผมมายังไงทีเดียวขอทีเดียวเฮ้ยได้กล่อง โอ้โหนึกว่าจะได้ชุดโอเคไม่เป็นไรนะครับคลิปนี้ขอทีเดียวพอนะครับผมก็ จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับแต่จะมีอีกอันนึงนะครับผมนะแต่จะมีอีกอันนึงมาเดี๋ยวพี่พามาดูเลยนะครับในส่วน การอัปเดตที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมในส่วน แพทใหม่นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่จะพามาดูเลยนะครับมาดูนี่นะครับในส่วนแรกเนี่ยก็จะมีดาบคาตานะเขียวนะครับที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับมาเราดูกันต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนคาตานะเขียวนะ นะครับที่จะเข้ามาใหม่เร็วๆนี้แน่นอน 100% นะครับน่าจะเข้ามาในส่วนตู้สุ่มนี่แหละพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับก็รอเดี๋ยวพี่อัปเดตให้อีกทีนึงเนาะ ก็มาบอกกันคร่าวๆไว้ก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนกระเป๋าเลยเนาะเดี๋ยวพี่จะพามาดูรีวิวนะครับผมเครดิตก็ตามวิดีโอเลยนะครับพี่ก็นำมาจาก TikTok นั่นเองนะครับน่าจะเป็นกระเป๋านะถ้าพี่เดาไม่ผิดนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับสะพายข้างหลังนะครับเป็นกระเป๋าคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับอีกตัวนึงเนี่ยน่าจะเป็นกีตาร์นะครับเนี่ยเห็นไหมโคตรเท่พี่บอกเลยแม่งแบบ สุดนะครับพี่บอกเลยว่าสุดนะครับผมเป็นเหมือนแบบกระเป๋าสะพายข้างหลังเลยครับผมแล้วแบบ แจ่มอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวให้อีกทีนึง แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับมาเรามาดูชัดๆในส่วนเป็นวิดีโอกันบ้างนะครับในส่วนดาบคาตานะเขียวนั่นเองนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับผมมาเดี๋ยวพี่จะพามาดูกันเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยเป็นไงอย่างเท่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับดาบคาตานะเขียวนะครับแล้วก็ในส่วนคีย์บอร์ดที่พี่บอกนี่ดูกันชัดๆเลยนะครับเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋านะครับกระเป๋าคีย์บอร์ดหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันคนละสีไงนะครับอันนี้กิจกรรมจากเซิร์ฟนอกเลยนะครับผมที่พี่มาอัปเดตให้ฟังกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้ยังไงก็เข้าเซิร์ฟไทยแน่นอนนะครับสำหรับกระเป๋าคีย์บอร์ดนั่นเองรอกันได้เลยนะครับบอกเลยว่ารอกันได้เลยนะครับผมเนาะ ในส่วนต่อไปนะครับที่พลาดไม่ได้เป็นท่าทางชกมวยนะครับผมที่พี่จะมาสอนรับชุดฟรีๆนั่นเองนะครับมาดูกันว่าจะเป็นท่าแบบไหนนะครับผมปุ๊บ มาดูปุ๊บใส่นวมปั๊บนี่ต่อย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 นี่เป็นไงปุ๊บโอ้โห ดีมาใส่หัวตัวเองโคตรฮา ด้วยที่ปุ๊บปุ๊บหนึ่งซ้ายหนึ่งซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาปุ๊บ จังหวะสุดท้ายโคตรฮาเลยครับแม่งเด้งมาใส่หัวตัวเองนะครับโคตรสุดนะครับในส่วนต่อไปนะครับที่พลาดไม่ได้เหมือนกันก็จะเป็นในส่วนหมัดไฟนั่นเองนะครับเป็นไฟสีม่วงนั่นเองนะครับนี่เป็นไงมีสายฟ้าออกข้างล่างข้างบนไอ้ตรงกลางด้วยดูดิดูดีๆนะให้ดูใหม่ดูดีดูดีตรงหมัดนะครับเห็นไหมมีแบบ มีสายฟ้าแบบโคตรเท่ดูดิ นะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วก็ มีอีกหนึ่งที่พลาดไม่ได้เหมือนกัน ลูกซอง M1014 มาใหม่ล่าสุดเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ฟังกันนะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดนิดนึงนะครับแล้วก็มีหนวดมีเขี้ยวเหมือนมังกรแต่เป็นสีม่วงแล้วก็มีไฟสีเขียวออกมานั่นเองนะครับโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสุดนะครับสำหรับ skin นี้นะครับน่าจะเข้ามาในส่วน ตู้สุ่ม8ครั้งนะไปสุ่มแล้วก็จะมาในส่วนอัปเกรดปืนนั่นเองนะครับโอ้โหเป็นลูกซองกระบอกแรกเลยนะครับแล้วก็ลูกซองเขียวก็จะมาเหมือนกันที่พี่รีวิวไปนานแล้วนะครับอันนั้นก็จะมาเหมือนกันเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งเนาะอันในส่วนนี้ก็จะเป็น M1014 นั่นเองนะเป็นลูกซองธรรมดานั่นเองนะครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนชุดนะครับผมเป็นชุดที่รับฟรีๆนั่นเองนะครับมีชุดผู้ชายเนี่ยพี่ยังไม่รู้นะครับว่า รับฟรีหรือเปล่านะครับแต่ชุดผู้หญิงรับฟรีแน่นอน 100% นะครับในส่วนกิจกรรม KO Night นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนชุดผู้ชายนะครับผมนี่ประมาณนี้มีเสื้อมีกางเกงมีรองเท้ามีหมวกแล้วก็มี paint หน้านั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีในส่วนชุดผู้หญิงนะพี่พาดูชุดผู้หญิงบ้างนี่ชุดผู้หญิงประมาณนี้เลยนะใส่นวมเหมือนกันนะใส่นวมเหมือนกันแล้วก็จะมีในส่วนเสื้อกางเกงรองเท้าหมวกแล้วก็ปากดำนั่นเองเป็นลาย paint หน้าเป็นปากนะครับดูไหมอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับตรงปากนะไหนวะนี่ปากดำๆนะครับโคตรดุนะครับบอกเลยว่าโคตรดุนะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับที่กิจกรรมที่เข้ามาเร็วๆนี้ก็จะเป็นในส่วน Free Fire World Series นะครับเป็นการแข่งขันนะครับผม Free Fire ระดับโลกเลยนะครับผม ก็ทีมไทยเนี่ยส่งไป2ทีมนะครับที่เข้าร่วมแข่งขันก็จะเป็นในส่วนEvo Esport นั่นเองแล้วก็ทีม AA นั่นเองนะครับหรือ AXP เก่านั่นเองนะครับก็จะมีชุดมาใหม่ด้วยเป็นชุดนี้เลยโอ้โหเรียงแสงโคตรสวยอ่ะ นะครับมีทั้งชุดผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับแต่คร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละสำหรับรูปร่างหน้าตาชุดนะครับแล้วก็ในส่วนถ้วยนะครับ Free Fire World Series นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอัปเดตใหม่นะครับผมแล้วก็อัปเดต patch ใหม่เนี่ยพี่บอกเลยว่า สุดอะเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนแรกกันก่อนเลยในส่วนตัวละครนะครับอัปเดตใหม่เหมือนกันนะครับในส่วนหน้าต่างเลือกตัวละครนะครับเห็นไหมเป็นไงโคตรเท่ดูดิ นะครับผมนะครับในส่วนอัพเลเวลตัวละครเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวนี้เป็นไงมีการ์ดทองด้วยที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นไงโคตรเท่บอกเลยนะครับผมลองมาเข้ามาดูกันนะครับลองเข้ามาดูกันว่า เท่ขนาดไหนแล้วก็จะมีกล่องตัวนี้เปลี่ยนใหม่ด้วยเป็นไง โอ้โหอย่างเท่เปลี่ยนใหม่โคตรเยอะบอกเลยแล้วก็ฟรีสไตล์ก็เพิ่มเพื่อนได้แล้วนะครับเพิ่มเพื่อนในเกมได้แล้วเพียงแค่คลิกตัวละครที่เราต้องการจะเพิ่มเพื่อนนะครับก็เพิ่มได้เลยแค่นั้นเองง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยในส่วนกิจกรรมสายฟรีเนี่ยที่พลาดไม่ได้ก็จะมีในส่วนท่าทางนะครับผมแล้วก็ skin ปืนวันที่17อีก2วันเท่านั้นนะแล้วก็ท่าทางสวัสดีเห็นไหมขึ้นรูปที่พี่บอกแล้วนะครับขึ้นรูปท่าทางสวัสดีตามที่พี่บอกเลยนะครับผมนี่เป็นท่าทางนี้ปุ๊บนี่เป็นไงโอ้โหอย่างเท่ดูดิโอ้โหนี่เป็นท่าทางสวัสดีรับฟรีๆวันที่17เที่ยงคืนพร้อมกันเพียง login เท่านั้นนะครับใครที่ไม่มา login วันที่17ก็คือพลาดเลยนะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่เดี๋ยวพี่จะพามาดูกันแล้วก็พรุ่งนี้ตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตในส่วนลูกซองนะครับว่าจะมี stat แบบไหนท่าทางอะไรบ้างที่เข้ามานะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้แบบละเอียดทุกเม็ดเลยนะครับผมโอเคนะครับผมน้องๆอยากได้เพชรแบบพี่หรือเปล่านะครับพี่มี 1,803 800ไม่ใช่ 1,000 18,396 เพชรนะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปหากันเลยแล้วกันนะครับก็เป็นเว็บเติมฟรีนะครับผมนะพี่ก็มีทุนอยู่ 1,500 เครดิตนะครับมาเดี๋ยวพี่มาสุ่มให้ดูว่าเว็บนี้จะเกลือหรือไม่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอึ้ง ถึงกับอึ้งครับผมทีเดียวออกอ่ะเฮ้ย มันใช่เหรอ เฮ้ยรางวัลใหญ่เลยเว้ยล็อกหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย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 เอาใหม่ดินั่นไงกูว่าแล้ว ว่าแล้วล็อกที่แรกก็ พี่จะบอกไว้ก่อนนะครับไม่ได้เป็นเพชรนะครับแต่ได้เป็นเครดิตนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคพอแปลว่าไม่ล็อกโอเคได้เพชรเรียบร้อยนะครับกำไรประมาณ 1,000 แล้วกันนะครับก็กดมาที่ถอนนะครับเราจะถอนเป็นเงิน wallet นะครับแล้วก็เลือกถอนที่ตรงนี้ตอนนี้ระบบปิดอยู่นะครับผมก็เลือกถอนที่ 1,000 แล้วก็ใช้ชื่อนามสกุลจริงแล้วก็เบอร์ wallet เข้าไปเลยนะครับก็จะเข้าไปใน wallet 1เครดิตเท่ากับ1บาทนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมานี้แหละนะครับไม่มีอะไรมากนะครับมาอัปเดตกิจกรรมคร่าวๆในส่วนกิจกรรมสายฟรีนะครับผมแล้วก็กิจกรรมที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมอ่ะจะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับใครที่อยากได้เพชรฟรีอย่าลืมแชร์ขึ้นหน้าเฟซเปิดสาธารณะกันด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับจุ๊บๆ